นี่กุญแจรถแก
เออ แล้วนี่โน้ตบุ๊กที่แกขอยืมไว้อะ
กัน แม่บอกกี่ทีแล้วไม่อยากให้เพื่อนยืมทุกอย่าง
มันก็แค่ยืมเองเนี่ยมันยืมรถไปมันก็เอามาคืนแล้วไม่ได้ไปชนอะไรมาด้วย อย่ามาหาเรื่องได้ไหม ของของผมผมจัดการเองได้
เป็นไงล่ะสมน้ำหน้าสุดท้ายเพื่อนก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
อันนี้กุญแจรถแก
เออ แล้วนี่ โน้ตบุ๊กที่แกขอยืมไว้อะ
ขอบใจนะเพื่อน
เออมีอะไรก็โทรมาแล้วกัน
ไปก่อนนะเว้ย
เอารถให้เพื่อนยืมอีกแล้วเหรอ
เมื่อเช้ามันมายืมไปส่งลูกเรียนพิเศษอะรถมันน้ำมันหมด
แล้วก็ให้โน้ตบุ๊กไปอีกอะนะ
ก็ของไอ้นนท์มันพังแล้วมันต้องรีบทำงานส่งลูกค้า
กัน แม่บอกกี่ทีแล้วไม่อยากให้เพื่อนยืมทุกอย่าง
มันก็แค่ยืมเองเนี่ยมันยืมรถไปมันก็เอามาคืนแล้วไม่ได้ไปชนอะไรมาด้วย
แล้วของแบบนี้ใครเขาให้ยืมกันพูดกี่ครั้งก็ไม่ฟัง เนี่ยพอพูดแล้วก็หนีเข้าบ้านตลอดอ่ะ
ฟางเลือกผ่อนชำระแบบ0% 10 เดือนนะพี่
รู้จักวางแผนการเงินนะเนี่ย
ซื้อของเงินผ่อนเนี่ยนะ เรียกว่าวางแผนเป็น ถ้าไม่มีเงินนะก็ค่อยซื้อดีกว่าไหม ชอบทำอะไรเกินตัวทั้งที่เพิ่งได้งานทำแท้
แต่โน้ตบุ๊กมันจะเป็นสำหรับฟางนะกันฟางมันต้องใช้ทำงาน
ๆที่กับน้องเนี่ยคุณให้บัตรได้เพราะที่กับผมน่ะบ่นจังเลย
มันไม่เกี่ยวเลยนะจะพูดทำไมเนี่ย
พี่เมย์ งั้นฟางไปอาบน้ำก่อนนะพี่
แล้วคุณจะมาพูดต่อหน้าฟางทำไมเนี่ยให้น้องไม่สบายใจ
คุณก็ว่าแต่ผมอะ ขนาดคุณยังตามใจน้องเลย แล้วนี่เมื่อไหร่ฟางมันจะย้ายออกไปสักที
กัน ฟางเป็นน้องเมย์นะกัน จะให้ฟางไปอยู่ไหน
ว่าไงนนท์ ฮะ โน้ตบุ๊กเปิดไม่ติดเหรอ
<laughs> คือฉันเผลอทิ้งโน้ตบุ๊กไว้กับลูกแป๊บเดียวเองอะไม่รู้ว่าไอ้เจ้าตัวเล็กมันทำอะไรอะ
เออไม่เป็นไรเอามาคืนก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันเช็คเอง
โอเคเพื่อน โทษทีนะเว้ย
รอบก่อนกล้องพัง รอบนี้ โน้ตบุ๊กพัง
อย่ามาหาเรื่องได้ไหม ของของผมผมจัดการเองได้
ก็เป็นแบบเนี้ยกันก็เป็นแบบเนี้ยเพื่อนเนี่ยแตะต้องอะไรไม่ได้เลยน่าเบื่อ อีกหน่อยเนี่ยถ้าเขาขอยืมเมียก็คงให้ยืมละมั้ง
มันไม่มายืมคุณหรอกเพราะคุณมันเป็นผู้หญิงขี้บ่น
ไม่มีคนบอกแล้วจะรู้สึก
อ่ะ
ขอบใจนะเพื่อน แล้วก็ ขอโทษจริงๆนะเว้ยเรื่องโน้ตบุ๊กอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกของแบบนี้มันหาซื้อใหม่ได้ ไปเดี๋ยวเมียรอ
ไปก่อน
เอ้า รถไปไหนอะกัน
ไอ้นนท์ยืมไปรับเมียที่สนามบิน
เอ้าให้ยืมอีกแล้วเหรอก็บอกแล้วไงว่าวันนี้จะใช้รถ
คุณจะไปซื้อของแค่ที่ห้างไม่ใช่เหรอเรียกแท็กซี่ไปก็ได
แล้วทำไมต้องเรียกแท็กซี่อะทำไมต้องเรียกแท็กซี่ให้มันเสียเงินในเมื่อรถเราก็มีทำไมต้องให้คนอื่นยืมด้วย
้ ก็มันรถผมอะผมจะให้ใครยืมก็ได้ และนี่ก็บ้านผมคุณอย่าเอาคนอื่นมาอยู่ด้วยเลย
ผ่านมาพูดเรื่องนี้อีกแล้วมันไม่เกี่ยวกันเลยนะ
ไม่เกี่ยวได้ยังไงมันก็เรื่องเดียวกันแหละ
จะพูดเรื่องเนี้ยพูดเรื่องโน้ตบุ๊กดีกว่าปะเห็นไหมเนี่ยว่ามันพังแล้วอะ
เรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวเลยมันคนละเรื่องกัน
พี่เมย์เดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไปก็ได้อะใจเย็นๆนะพี่
ฮัลโหลไอ้นนท์ มึงอยู่ไหนแล้ววะ
เออไอ้กันฉันต้องพาลูกไปเรียนพิเศษต่ออ่ะวันนี้อาจจะยังไม่ได้เอารถไปคืนนะเว้ย
เออไม่เป็นไรแต่พรุ่งนี้กูต้องใช้รถนะ
เค แค่นี้ก่อนนะฉันขับรถอยู่อ่ะ
อ่า
เพื่อนยังไม่เอารถมาคืนอีกเหรอ
เดี๋ยวมันก็เอามาคืนแหละ อย่ามาหาเรื่องได้ไหมไม่อยากทะเลาะ
พี่เมย์ ฟางมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ ฟางไปยื่นเรื่องกู้ซื้อคอนโดแล้วนะ
จะกู้ให้เป็นหนี้ทำไมล่ะฟาง อยู่กับพี่ที่นี่แหละ
คือ ฟางไม่สบายใจอ่ะพี่ เลยยอมเป็นหนี้ของตัวเองดีกว่า
ตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม
ทำไมไม่รับสายวะ
นนท์ยังไม่เอารถมาคืนอีกเหรอ
น่าจะกำลังมามั้ง
แล้วโทรถามหรือยังว่าอยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยวจัดการเองแหละ ไอ้นนท์ ไอ้นนท์ อยู่บ้านไหมวะไอ้นนท์
เออเออเออ แหมการ มาหาฉันถึงบ้านเลยนะเว้ย
ก็กูโทรหามึงแล้วมึงไม่รับสายกูว่ะทำไมมึงไม่เอารถไปคืนวะ
อ๋อพอดี รถมัน น้ำมันหมดอะฉันกะว่าเดี๋ยวฉันเอาไปเติมก่อนแล้วจะไปคืน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปเติมเองขอกุญแจรถหน่อย
เออ
มีอะไรวะ
เออ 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 เออกันกันไอ้กันไอ้กัน
เฮ้ย รถกู ทำไมมันพังอย่างนี้วะ
เออ
ไอ้นนท์มึงเอารถกูไปชนมาเหรอ
เออ กูขอโทษนะเว้ยคือ กูขับซิ่งไปหน่อย
มึงทำแบบนี้ได้ไงวะนี่มึงต้องรับผิดชอบนะเว้ย
เออจะให้กูทำไงอ่ะมันเป็นอุบัติเหตุอ่ะ ทำไงได้วะ
ทำไงได้ นี่มึงพูดได้แค่นี้เหรอวะ มึงต้องรับผิดชอบนะ
เอ้าให้กูรับผิดชอบไงอ่ะรถมึงมึงก็ไปซ่อมเองสิมีประกันไม่ใช่หรอ
ทำไมมึงมาพูดปัดความรับผิดชอบอย่างนี้วะ รถกูก็ให้ยืมน้ำมันกูก็เติมให้มึงขอใช้ตอนไหนกูก็ให้มึงใช้ตลอด กูยอมทะเลาะกับเมียก็เพื่อมึงแต่มึงมาทำกับกูแบบนี้เหรอ
แล้วจะให้กูทำอะไรได้อ่ะมึงมารีดมาไถกูกูไม่มีให้มึงหรอก
ไอ้เวรเอ้ยกูไม่น่าให้มึงยืมเลย ต่อไปนี้กูไม่ให้มึงยืมอีก
เป็นไงล่ะสมน้ำหน้าสุดท้ายเพื่อนก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
อย่ามาซ้ำเติมกันได้ปะคนหงุดหงิดอยู่เนี่ย
เอ้า หงุดหงิดมาลงที่เมย์ทำไมอะกันคนที่กันควรด่าเนี่ยคือเพื่อนกันโน่นเป็นไงยังอยากคบอยู่ไหมเพื่อนอะ
เลิกคบไปแล้วพอใจยัง ว่าแต่น้องสาวคุณเมื่อไหร่จะออกไปจากบ้านนี้สักที
เอาอีกแล้วผ่านมาเรื่องนี้อีกแล้ว
ก็ไม่ให้ผมช่วยเหลือไม่ให้ผมพบใครแล้วนี่น้องสาวคุณก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่
น้องฉันมันไม่เคยสร้างปัญหาอะไรให้คุณ คุณจะไปจงเกลียดจงชังอะไรฟังมันนักหนา
ก็มันขัดหูขัดตา ผมไม่ชอบให้คนนอกมาอยู่ในบ้านอยู่ก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรมีแต่ทำให้บ้านแคบขึ้น
ได้ ก็ตามนั้น ฟัง เงินที่บอกจะช่วยพี่กันเขาอะไม่ต้องแล้วนะ
เงินอะไร
ก็คุณต้องซ่อมรถ เงินส่วนต่างจากค่าประกันเนี่ยตั้งหลายหมื่น ฟางเขารู้ เขาก็เลยจะช่วยจ่ายให้ไง
ไม่เป็นไรอะพี่เมย์ ฟางให้พี่กันได้ค่ะ พี่กันเดี๋ยวฟางโอนเงินให้นะ
พี่บอกว่าไม่ต้องไง แล้วเดี๋ยวพี่จะย้ายไปอยู่กับแกด้วย
หมายความว่าไง จะไปอยู่ที่ไหน
ฟางซื้อคอนโดแล้ว ฟางทนอยู่ที่นี่ไม่ได้ก็เพราะคุณนั่นแหละ และฉันก็ไม่ขอทนกับคนแบบคุณเหมือนกัน
เมย์เดี๋ยวก่อนสิ นี่คุณจะทิ้งผมไปเหรอ
ใช่ เพราะฉันทนอยู่กับผู้ชายแบบคุณไม่ไหวแล้ว คุณเห็นคนนอกเดียวกับคนในบ้านแถมยังเห็นน้องฉันเป็นคนอื่น ทั้งที่ฟางเนี่ยมันอยู่ในบ้านมันก็ช่วยเหลือทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟมันก็ช่วยจ่ายให้ไหนจะซื้อของเข้าบ้านมันไม่เคยบ่นเลยสักคำแถมมันเนี่ยยังไม่เคยพูดถึงคุณไม่ดีเลยอีกด้วย
ใจเย็นนะเมย์ ผมขอโทษ เมื่อกี้ผมหงุดหงิดเรื่องไอ้นนท์น่ะ ฟาง พี่ก็ขอโทษด้วยนะ
มันไม่ทันแล้วกัน เพราะว่าคุณทำแบบเนี้ยจนทุกคนทนไม่ไหวแล้วปัญหาแบบนี้มันสะสมมานานแล้วกัน จบกันตรงนี้เถอะคุณก็ไปอยู่กับเพื่อนคุณโน่น
ขอบคุณนะคะพี่กัน ที่ผ่านมาที่ให้ฟางอาศัยอยู่ที่นี่อ่ะ แต่ว่าต่อไปคงไม่รบกวนแล้วค่ะ
ฟาง เดี๋ยวรอพี่เก็บของแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรพี่เมย์เดี๋ยวฟางไปช่วยเก็บจะได้เร็วขึ้น
หลายคนให้ความสำคัญกับคนนอกบ้านมากกว่าเพราะคิดว่ายังไงครอบครัวก็ยังอยู่กับเรา แต่จำไว้เถอะ ไม่มีใครอดทนอยู่กับคนที่ละเลยความรู้สึกได้ตลอดไปหรอก อย่าลืมดูแลและให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวก่อนที่จะสายเกินไป คุณมันขี้บ่นอย่างเงี้ย
ฝากไว้ก่อนนะกันสักวันหนึ่งนะ ก็มันพูดช้า
เออใจเย็นก่อนนะเพื่อน จะให้กูทำไงมันเป็นอุบัติเหตุ ให้กูจะทำอย่างไร ครับผม